ป้าครับ ลายนี้นะครับ เป็นลายของเจ้าฟ้าสิริวัณวรี ที่ท่านเนี่ยพระราชทานให้กับกลุ่มทอผ้านะครับ เพื่อให้กลุ่มทอผ้าเนี่ยได้มีลายผ้าใหม่ๆที่เป็นเอกลักษณ์ และก็เพื่อสร้างรายได้ให้กับกลุ่มทอผ้าด้วยครับป้า
ลายมันทอยากมากเลย ไม่รู้จะทอกันได้ไหม
ผมเชื่อว่ากลุ่มทอผ้าบ้านท่านหญิงเนี่ยทำได้
เดิมชาวบ้านก็ทำสวน ทำสวนทุเรียน สวนปาล์ม สวนยาง ก็พอมีรายได้อยู่ แต่ว่าเราก็รวมกลุ่มกันมาหารายได้อาชีพเสริมด้วยการทอผ้า เริ่มจากพัฒนาชุมชนเข้ามาดูแล้วก็จัดสรรหางบประมาณให้ จัดหาครู ปกติธรรมดาเราทอผ้าโครงการเป็นผ้าพื้นผ้าลวดลายนอกเหนือไปจากนั้น เราก็จัดซื้อเส้นด้าย แล้วเรามาทอผ้าลายต่างๆขายก็มีหลายลายด้วยกัน มีลายวิภาวดี มีลายวังลาน มีลายแก่งกรุง แล้วก็มีลายขอจากที่มติครม.นายกเน้นให้เราใช้ผ้าไทย เราก็ภูมิใจเพราะเป็นรายได้ที่เราได้เพิ่มขึ้นเยอะ
สุราษฎร์ธานีเองเนี่ยเราได้ มีการรณรงค์ให้สวมใส่ผ้าไทยในทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดี เพราะเราเป็นข้าราชการนะครับเป็นแบบอย่างให้กับพี่น้องประชาชน ได้รับการร่วมมือจากพี่น้องประชาชน หลายโรงเรียนหลายสถาบันการศึกษาก็กำหนดเป็นวันสวมใส่ผ้าไทย น้องๆนักเรียนแทนที่จะใส่ชุดนักศึกษาก็ใส่ผ้าไทยไปเรียน สร้างวัฒนธรรมที่ดีที่สำคัญที่สุดเนี่ยเรามีแม่ของแผ่นดินนะครับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ท่านได้อนุรักษ์ผ้าไทยสืบต่อมา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนารีรัตนราชกัญญา พระองค์ท่านได้พระราชทานผ้าลายขอนะครับก็คือผ้าลายขอของเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนะครับ เป็นลายที่พระองค์ท่านทรงประดิษฐ์คิดค้นด้วยพระองค์เองนะครับแล้วก็พระราชทานโดยไม่มีลิขสิทธิ์ให้กับพี่น้องประชาชน
ส่วนมากตอนนี้เขานิยมผ้าลายขอ เราก็ทอไม่ทันเพราะลายขอนี่เราต้องทอช้ามาก มันยากแล้วก็เหนื่อยมันมันยากมากๆกัน เราต้องเก็บตะกอทั้งตะกอหลอกตะกอจริงตะยี่สิบหกตะกอแล้วก็ตอนนี้แกสั่งให้ทอให้ถึงสองร้อยหกสิบชิ้นด้วยกันเป็นผ้าคลุมไหล่ ที่เราทำสองร้อยกว่าชิ้นกระจายไปที่เขื่อนเชี่ยวหลานด้วยให้เขาช่วยแล้วก็ทับเที่ยงที่เขาเพิ่งจะเปิดไม่กี่วันมานี้ก็ได้ประมาณยี่สิบกว่าผืนของทับเที่ยง งานประกวดผ้าลายขอไปได้ระดับภาค แล้วก็มาได้ ระดับสองของจังหวัด เมื่อก่อนเราทอผ้าได้ เม็ดละสี่ร้อยบาทพอเราได้ลายขอมาเม็ดเป็นพันเม็ดละพันสองลายขอทำยากเป็นที่นิยมด้วย เขาเขาสั่งกันเยอะตอนนี้ก็ยังทำให้เขาไม่ทัน
สิ่งหนึ่งที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับมีความภาคภูมิใจนะครับถือว่าเป็นอัตลักษณ์เด่นอันหนึ่งก็คือในเรื่องของผ้าไทย เรามีแหล่งผลิตนะครับที่เป็นผ้ายกที่มีชื่อเสียงหนึ่งนะครับศูนย์ศิลปาชีพบ้านท่านหญิงอำเภอวิภาวดี กลุ่มทอผ้าบ้านท่านหญิงมีการขยายผลขยายพื้นที่กลุ่มไปที่อยู่ที่บ้านบางจำนะครับอันนี้พื้นที่เหมาะสมนะครับในเรื่องของการท่องเที่ยวด้วย กลุ่มทอผ้าเชี่ยวหลานนะครับอำเภอตาขุน กลุ่มทอผ้าบ้านท่ากระจายอำเภอท่าชนะนะครับ แล้วก็กลุ่มทอผ้าพุมเรียงทำไมคำว่าผ้ายกจึงมีคุณค่านะครับสำหรับคนสุราษฎร์ธานีเหตุผลว่ากรรมวิธีเทคนิคในการทอผ้ายกนี่จะมีความยากจำนวนตะกอที่ใช้ในการทอนะครับอย่างน้อยก็สิบตะกอขึ้นไป นะครับแล้วก็กลุ่มทอผ้าที่กล่าวถึงนี้นะครับ คนที่ทอได้นะครับหรือเป็นครูภูมิปัญญาเนี่ยก็อายุไม่มากนะครับก็วัยกลางคนวัยคนทำงานแล้วก็มีเด็กนะครับให้ความสนใจนะครับแล้วก็พร้อมที่จะสืบทอดภูมิปัญญาเหล่านี้ นอกจากผ้ายกแล้วนะครับสุราษฎร์ธานีเราก็มีผ้าในลักษณะของผ้าปักเลื่อมก็คือเอาผ้าปาเต๊ะแล้วมาใส่ลวดลายนะครับเป็นการเพิ่มมูลค่าเรามีผ้าในเรื่องของผ้าบาติกและอีกอย่างก็เป็นลักษณะของมัดย้อมนะครับ ซึ่งผ้าเหล่านี้นะครับเราก็มีนโยบายของจังหวัดโดยท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านวิชวุฒิจิตโตนะครับ ก็ให้ทุกส่วนราชการนะครับได้สวมใส่ผ้าไทยโดยเน้นที่เป็นผ้าของจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ก็ดีใจนะครับที่เราจะได้มีส่วนสำคัญในการที่จะร่วมกันอนุรักษ์ผ้าไทยให้คงอยู่ต่อไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับเราต้องช่วยกันในการที่จะสนับสนุนการใช้การสวมใส่ผ้าไทยในจังหวัดสุราษฎร์ธานีและในประเทศไทยของเราครับ